นี่พวกสสใหม่ทั้งหลาย หรือว่าวันที่มึงจะได้รับเครื่องราชใช่ไหม พวกสสทั้งหลายพวกรัฐมนตรีทั้งหลายที่จะเข้าทำเนียบอะ จำไว้เลยนะ เมื่อคืนนี้ กูเอาพวกชื่อพวกมึงเนี่ยไป ไว้หน้าทำเนียบหมดเลย ถ้าใครดวงดี ก็ผ่านได้ แต่ใครดวงไม่ดีอยู่ไม่นานก็เดสมอเล่นะคะ เขียนชื่อไว้หมดทุกคนเลยค่ะ อิสลามตรีทาราปาตรีอัจลโปตรีโปตรีสลบาตรีนายเยสลบาตรีนาอัตลปาตรีกุยุโรปาตรีกายะสลบาตรีโมตรีปาตรีสอัตลปาตรีนายเย บอกชนสวัสดิ์แล้วเขียนชื่อทุกตัวเลยไว้ในนั้น ใครที่ร่วมกับไอพิธานะ เขียนชื่อไว้หน้าทำเนียบทุกคนเลย พวกแกก็ไม่ได้เป็นคนดีมาจากไหนหรอก เขียนชื่อไว้หมดแล้ว ถ้าพวกแกดวงดีก็รอดนะ ถ้าพวกแกดวงไม่ดีก็เดสมอเล อิสลามาตรีไอสโลโบตรีมาตริกบตริคา เดสมอเล